ง่ายสุดๆหยิบยก วางปลั๊กเสียบปลั๊กจึกเปิด power ปั๊บติด หมดยุคของโต๊ะคอมรกรุงรังแล้วนะคะ ใครที่แบบมีสายไฟอะไรระยงระยางเนี่ย โอ้ยมันเชยเหลือเกิน เดี๋ยวนี้เนี่ยเขาใช้ all in one กันหมดแล้วนะคะสำหรับคนที่ทำงานในออฟฟิศหรือว่าทำงานที่บ้านในสำนักงาน ต้องการจัดโต๊ะแบบมินิมอลแบบนี้นะคะ วันนี้เรามีตัวนี้มาแนะนำค่ะ ASUS Zen AiO All in One 24 ค่ะทุกคนพร้อมกันแล้ว ลืมบอก touch screen ได้ด้วยนะ Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สำหรับตัวเครื่องของรุ่นนี้นะคะ
ステップギーク。
ความหนาของตัวเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ 14.4 มิลเท่านั้นเอง หน้าจอตัวนี้ 23.8 นิ้ว เป็นจอแบบ IPS LCD ความละเอียดคือ Full HD มีอัตราส่วนของหน้าจอนะคะ ทั้งเครื่องเนี่ยอยู่ที่ 93% ขอบจอนะคะแบบ Nano Edge 2.8 มิลเท่านั้น นิดเดียวเท่านั้นเองนะคะตัวนี้เลยดูพรีเมียม แล้วก็ดูแพงนะคะ พร้อมกับจอภาพช่วงสี sRGB 100% หรือพูดง่ายๆคือช่างภาพต่างๆนะคะ คงรู้จักเป็นอย่างดีอยู่แล้วว่าสีมันแม่นขนาดไหนนะคะ 100% แบบนี้ มาพร้อมกับฐานด้านหลังนะคะ สีทองตัดกับฐานที่สวยงามมากๆ ด้านล่างของตัวฐานนะคะ มีคำว่า Sound by Harman Kardon อยู่นะคะพรีเมียมมากๆ ตัวเครื่องเนี่ยยังประกอบไปด้วยด้านล่างนะคะ เป็น built-in speaker จาก Harman Kardon แล้วก็ด้านบนเนี่ยยังมีตัวของกล้องนะคะ ที่รองรับตัวของ IR function รองรับ Windows Hello นะคะปลดล็อกด้วยใบหน้าได้อีกด้วย แล้วก็ยังมี built-in microphone นะคะมาให้ รวมถึงด้านหลังเนี่ยพอร์ตเนี่ยมีเยอะแล้วก็น่าสนใจมากๆ สมกับที่เขาดูพรีเมียมมากๆนะคะ ตัวนี้มีพอร์ตสายแลนนะคะมาให้เราเรียบร้อยเลย มี HDMI มีปลั๊กนะคะ 2 ช่องแรกนะคะเป็น USB Type A นะคะเวอร์ชัน2.0 แล้วก็ตัวที่มี SS เนี่ยจะเป็นเวอร์ชัน3.2 นะคะอีก 1 พอร์ตนั่นเองด้านข้างนะคะมีตัวของ Type A นะคะเป็นเวอร์ชัน3 เหมือนกันนะคะ 1 พอร์ต แล้วก็เป็น Type C เวอร์ชัน3.2 เนี่ยอีก 1 พอร์ต แล้วก็มีตัวของ Audio Jack นะคะเอาไว้เสียบใส่หูฟังเนี่ยอีก 1 อันด้วย แล้วก็มีปุ่ม power เปิดปิดเนี่ยอยู่ตรงนี้นะคะ ตัวนี้ออกแบบมาได้สวยงามนะคะ สีขาวสามารถวาง match กับอะไรก็ได้ง่ายๆ ดูสวยงามมากๆ และมันมีสายแค่เส้นเดียวนะคะ ก็คือตัวของสายชาร์จไฟนั่นเอง ในตัวกล่องเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดว่าเราซื้อเนี่ยจะยังคงแถมตัวของคีย์บอร์ดแล้วก็เมาส์เนี่ยมาให้กับเราเรียบร้อยเลยในกล่องนะคะ พร้อมกับถ่านด้วยมีครบทุกอย่างเอาเรียกว่าใช้กันแบบไร้สายจริงๆเลย ยุคนี้เนี่ยไม่มีใครที่แบบว่ามาใส่สายอะไรเยอะๆแล้วนะคะนี่เห็นไหมขนาดคีย์บอร์ดก็ไม่มีสาย ตัวเมาส์เองเนี่ยเขาก็ไม่มีสายแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้มันจะแบบว่าไร้สายทั้งหมดเลยอ่ะคราวนี้มาดูประสิทธิภาพกันบ้างแล้วไปกันแบบเร็วๆเลยแล้วกันเนาะสำหรับเรื่องแรกนะคะก็คือเรื่องของ CPU นั่นเอง ตัวนี้เนี่ยใช้ของ AMD Ryzen 7 5700U บอกรหัส U อย่าเพิ่ง O R A อะไรอย่างนั้นนะคะ ตัวนี้เนี่ยมีความหลากหลายมากๆเลยนะคะ เราไปดูกันก่อนว่ามันทำอะไรได้บ้างสำหรับตอนแรกเนี่ยเราทำการทดสอบเลยนะคะ อย่างแรกคือการตัดต่อวิดีโอเลยเพราะว่าเราคือ StepGeek เนาะงานวิดีโอคือหัวใจของเรา เราก็ทำการตัดต่อนะคะ โดยการเปิด 4K 10 บิตเลย ไฟล์นี่ใหญ่มากนะคะ 4K 10 บิตคือไฟล์ที่มี 1,000 ล้านสีนะคะ กล้องที่สามารถอัดได้ก็ต้องราคาแบบ 6 หลักซะเป็นส่วนใหญ่อยู่แล้ว พูดง่ายๆคือมันเป็นงานระดับ professional อย่างแท้จริง ซึ่งเครื่องที่มันไม่น่าจะอ่านได้นะคะ มันก็จะกระตุกแบบกึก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 แบบไม่สามารถทำอะไรได้เลย แต่ว่าตัวนี้นะคะแม้ว่า CPU แล้วก็ Graphic Card จะเป็นแบบ on board ของ AMD Radeon ก็ตามแต่เนี่ย แต่ปรากฏว่าเฮ้ยโปรแกรมสามารถอ่าน 4K 10 บิตได้ในสักประมาณ 50-70%เราถือว่าใช้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราลดความละเอียดในการ preview วิดีโอลงอีกสักนิดนึงเนี่ยก็สามารถทำได้อย่างลื่นไหล เราก็ทำการ grading สีเขาสักหน่อยนะคะเพื่อเป็นการแบบทดสอบนิดหนึ่งไฟล์ของเรานะคะมีขนาด 31.9 กิกคุณผู้ชมฟังไม่ผิด 31.9 กิก 4K 10 บิตนะคะความยาวประมาณ 25 นาทีทำการ render ออกมาปุ๊บผลปรากฏว่าใช้เวลาในการ grading สีตามที่เราต้องการเนี่ยอยู่ประมาณ 48 นาทีเท่านั้นเอง ถือว่าเร็วนะ เร็วจัดใช้ได้เลยเหมือนกัน แต่ถึงกระนั้นแล้วต้องบอกก่อนว่าถ้าเกิดอยากจะใช้ในการตัดต่อให้เต็มประสิทธิภาพดุจแนะนำเป็นแบบ Full HD 60 เฟรมก็แล้วกัน อันนั้นจะถือว่าทำได้สมกับตัวเขามากกว่านั่นเอง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ นี่คือคอมพิวเตอร์สำหรับแบบเชิงธุรกิจนะเราก็ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่า เมื่อมันเป็นเชิงธุรกิจปุ๊บเนี่ยมันไม่ได้โอ้โหไม่ใช่แบบคอมพิวเตอร์ตัดต่อจ๋าแล้วก็ไม่ใช่คอมพิวเตอร์เล่นเกมจ๋าขนาดนั้นดังนั้นถ้าเกิดว่าเราใช้งานในรูปแบบที่เขาออกแบบมาอย่างถูกต้องแล้วเนี่ยเราบอกเลยว่าตัวนี้ถือว่าโอเค แต่ว่าเรื่องตัดต่อเราแอบเซอร์ไพรส์เหมือนกันนะคะว่ามันทำได้ดีกว่าที่เราคิดมากๆเลยทีเดียว จอ touch screen ของเขาเนี่ยสามารถใช้งานได้ดีนะคะ ตอบสนองได้แบบดีมากแล้วก็รวดเร็วมากๆนะคะ จอเขาเนี่ยเป็น anti-glare แบบด้านนะคะ พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ค่อยจับรอยนิ้วมือ ผลลัพธ์ก็คือว่าเวลาเรา touch อะไรไปเนี่ยมันก็ยังดูใหม่ ถ้าเกิดเอาไปวางในสำนักงานอะไรเงี้ยมันจะดูแบบไม่เป็นรอยนิ้วมือไง คือจอกระจกเนี่ยมันจะปิ๊งกว่าก็จริง อันนี้ทุกคนทราบ แต่มัน touch screen นะมันไปแตะๆแล้วมันจะเป็นรอยนิ้วมือ มันจากที่มันดูสวยมันจะสวยแค่ตอนแรกๆนะคะ ดังนั้นพอ anti-glare ปุ๊บเนี่ยเราว่ามันก็เลยตอบโจทย์ในการใช้ในการ touch screen อีกด้วย นอกจากนั้นนะคะตัวนี้ตัวจอเนี่ยมีสีค่า sRGB ใช่ไหมคะ 100%ตัวนี้เนี่ยใครทำงาน Photoshop grading สีให้ลูกค้าดู หรืออะไรแบบนี้เนี่ยค่าสีมันจะค่อนข้างตรงพอมันตรงปุ๊บเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่า พอสีมันตรงมันจะไม่ได้สวยเวอร์วังมาก ถ้าเกิดว่าโอ้โหอยากจะมาดูหนังแบบโหพี่ดูหนังฟินไหมพี่ตัวนี้มันอยู่ใกล้ๆแบบนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ฟินขนาดนั้นเพราะว่าด้วยตัวจอมันออกแบบมาเพื่อทำงานระดับมืออาชีพ ไม่ใช่ดูหนังมืออาชีพดังนั้นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าสีมันเนี่ยกลางๆแต่ตรงต้องเข้าใจก่อนนะคะดังนั้นเวลาดูหนังถามว่าดูได้ไหมโอเค มุมมองจอก็ถือว่าอยู่ในสักประมาณ 80-95% สำหรับเรานะ ถือว่าใช้ได้ไม่ได้แบบผิดเพี้ยนอะไรไปนะคะทำออกมาได้โอเคเพียงแต่ว่าเวลาดูหนังเนี่ยก็คือดูได้ แต่มันไม่ได้สีสันแบบว้าวขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเอามาทำงาน grading สีวิดีโอแบบนดุดนะคะ เล็กๆ น้อยๆนะกลางๆ พวกคลิป vlog นี่ทำได้สบาย หรือว่าจะทำ Photoshop Illustrator หรืออะไรก็ตามแต่ที่เราจะทำสีให้ลูกค้าดูหรือแม้ทั้งตัวเราเองดูเนี่ยเราว่าจอแบบนี้เนี่ยมันก็ดูมืออาชีพมากขึ้นเหมือนกันนะคะ ย้ำอีกครั้งมันคือคอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ดูหนังแล้วก็เล่นเกมด้วยดังนั้นด้วยการเล่นเกมเนี่ยตัวนี้ก็ถือว่าเล่นในระดับปานกลางแล้วกัน โอเคเล่นได้นะคะลื่นไหลดี แต่ก็ไม่ถึงขนาดปรับสุดได้ซะทุกอย่างหรอกนะคะ เพราะมันก็เป็นแค่ on board เท่านั้นเองนะคะ ใช้งานให้ถูกประเภทด้วยล่ะ ต่อมานะคะก็เป็นเรื่องของลำโพง Harman Kardon อยู่ด้านล่างนั่นเองนะคะ ตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยถือว่า ทำออกมาได้ดูดีตรงที่ว่ามันติดเครื่องมาเลย แล้วเวลาเราย้ายเนี่ยตัวเครื่องน้ำหนัก 7 กิโลกรัมนะคะ คุณสามารถยกย้ายไปย้ายมาได้ง่ายมากๆสมมติคุณพ่อคุณแม่อยากจะย้ายนะคะ ง่ายสุดๆคุณพ่อคุณแม่ถอดปลั๊กค่ะ หยิบยก วางปลั๊กเสียบปลั๊กจึกเปิด power ปั๊บติดง่ายมากๆ ไม่มีอะไรง่ายกว่านี้แล้ว นี่คือคอนเซปต์ของ all in one นะคะ พกพาสะดวกย้ายได้ง่ายมินิมอลไม่รกโต๊ะนะคะทุกอย่างออกแบบมาดีมาก ได้ที่คุณผู้ชมไม่เห็นสายเลย จริงๆมันมีสายตรงนี้นะคะ แต่ถ้าดูทำการซ่อนเข้าไปนิดหน่อยเนี่ยคุณผู้ชมก็ไม่เห็นแล้ว เพราะว่าพอมันมีสายแค่เส้นเดียวเนี่ยเราก็ซ่อนง่ายนะคะ ก็คือแบบบางคนอาจจะก็เทปมาติดก็ได้นิดๆหน่อยๆเพื่อให้มันซ่อนเอาไว้ให้มันดูมินิมอล อันนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะคะทำออกมาได้ดูดีแล้วก็ตอบโจทย์ในการออกแบบมินิมอลหรือว่าน้อยน้อยแบบมินิมอลมันแปลว่าน้อยแต่มันดูมากอะค่ะ คือนึกภาพโต๊ะขาวๆแบบนี้ดูเนี่ยแล้วมีแค่เนี้ยวางอยู่อะมันดู professional อะมืออาชีพมากๆจริงๆ ในการใช้งานต่างๆ เราคิดว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะอยากได้ความมืออาชีพในรูปแบบที่มันแบบง่ายๆ อันนี้ซื้อไปวางออฟฟิศนะต้องแบบมีเลียวหลังกันบ้างคนหันมาแบบโว้วสวยจังอะไรเงี้ยนะคะคราวนี้มาถึงตัวอัตราส่วนหน้าจอหนึ่งละกันตัวนี้ 16:9 จริงๆแล้วเราชอบแบบ 16:9 มากกว่า เพราะว่า 3:2 เนี่ยมันจะได้แบบแนวตั้ง แต่ว่านดุจเนี่ยเป็นคนทำงานเชิงวิดีโอเป็นหลักนะคะ เราก็เลยชอบแบบแนวยาวมากกว่า เราเลยชอบจอแบบ 16:9 มากกว่า แล้วเวลาดูหนังเนี่ยมันก็เต็มจอมากกว่าด้วยสำหรับจอแบบ 16:9 นะคะหน้าโหมดตัวกล้องตัวนี้เนี่ยสามารถเปิดปิดได้นะคะในระดับที่ดีมากๆ ตัวนี้เนี่ยนะคะเราสามารถที่จะใช้งานตัวกล้องเนี่ยได้เหมือนกัน ก็คือถ้าเราเปิดเนี่ยหลายๆคนจะมองว่าเอ๊ะมันแบบวันไหนมันจะโดนอะไรไหมปิดซะเลยจบ แบบนี้ไม่มีวันแฮ็กได้ privacy สำคัญนะคะในปัจจุบันเรื่องของกล้องในปัจจุบันเนี่ยหลายๆคนก็คิดว่าเราก็ควรที่จะแบบรักษาความปลอดภัยกับตัวเอง แล้วก็เป็นยุควิดีโอคอลด้วยนะคะสำคัญมากๆ บางคนบอกพี่ๆหนูขอรับหนึ่งแบบแล้วแบบอยากจะหันไปกินน้ำกินอะไรดูไม่สุภาพเราปิดเนี่ยมันก็โอเคมาก แล้วว่าตรงนี้เนี่ยเขาใส่ใจในเรื่องของ privacy นะคะในการออกแบบดีมากๆ ตัวคีย์บอร์ดที่ให้มาเนี่ยนะคะเป็นคีย์บอร์ดแบบ rubber นะคะเป็นแบบปุ่มยางนั่นเอง ออกแบบมาเป็น full size นั่นแหละค่ะใช้งานได้เป็นอย่างดี ออกแบบเป็นสีเงินมาด้วยนะคะปุ่มสีขาวสวยงามตัดกับเมาส์ที่เป็นสีเงินและสีขาวเหมือนกันเนี่ยเข้าคู่กันได้กับตัวเครื่องได้เป็นอย่างดีเหมือนกันนะคะลำโพง built-in ของ Harman Kardon ตัวนี้เสียงเป็นยังไงบ้าง เราว่ามันโอเคก็คือเสียงมันแบบเสียงมันเคลียร์ฟังได้ชัดดีนะคะแต่ถามว่าเสียงดีเท่าลำโพงบลูทูธไหมเราก็จะบอกเลยมันไม่ใช่ แต่ตัวเครื่องเนี่ยมันรองรับทั้ง Wi-Fi ด้วยนะแล้วก็รองรับบลูทูธด้วย เราก็ไปต่อลำโพงบลูทูธก็ได้ถ้าเกิดว่าเราต้องการนะคะ การรับสัญญาณ Wi-Fi ก็ดีมากๆด้วยไม่หลุดง่ายเลยนะคะแต่ถ้าใครอยากจะแรงกว่านี้ด้านหลังเนี่ยเรามีสายแลนให้คุณใช่ไหมเสียบไปเลยนะคะ Type C ตัวนี้นะคะที่ให้มาด้านข้างที่เราแนะนำไปตอนแรกเนี่ยสามารถที่จะเสียบเข้ากับพวก card reader หรือว่าอะไรก็ตามไหนที่เป็น Type C ได้อย่างรวดเร็วมากๆนะคะเสียบปุ๊บวิ่งโอ้โหปื๊ดเลย อันนี้เนี่ยเราคิดว่าพอมันกลายเป็น business ทุกเนี่ยถ้าเกิดเอาไปวางนะคะทำงานรูปให้ลูกค้าดูหรือว่าทำงานพวกวิดีโอให้ลูกค้าดูเนี่ยการย้ายไฟล์โอนไปมาได้อย่างรวดเร็วเนี่ยจะทำให้เราดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าลูกค้าแบบอยากจะใช้งานอะไรเงี้ยเราก็touch ให้เขาดูแล้วว่ามันดู professional มากขึ้นนะคะ ตัวนี้มันมีทั้งรุ่น touch ไม่ touch ด้วยนะ เดี๋ยวเราบอกราคาทีหลังก็แล้วกัน โอเค พามาถึงตรงนี้ปุ๊บเนี่ยคิดว่าหลายๆคนคงรู้แล้วมันทำอะไรได้บ้างเนาะสำหรับตัวนี้นะคะยังมาพร้อมกับ Windows 10 Home นะคะแล้วก็ Pre-install Microsoft Office Home and Student 2019 นะคะของแท้เลยสะดวกนะคะปลอดภัยแน่นอนของแท้อัปเดตได้ใช้งานแบบตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องนะคะย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะตลอดอายุการใช้งานของตัวเครื่องรุ่นนี้เนี่ยยังบริการซ่อมแบบ local on-site service นะคะ3ปีก็คือซ่อมถึงที่บ้านนั่นแหละค่ะ3ปีเลยประกันอุบัติเหตุให้เราเนี่ยอีก1ปีเต็มอีกต่างหากก็เรียกว่าบริการก็เต็มเหนียวเต็มที่นะคะสำหรับ ASUS รุ่นนี้สำหรับรุ่นที่เรารีวิววันนี้นะคะชื่อว่า Zen AiO 24 M5401 ตัวนี้นะคะจะมีราคาอยู่ที่ 32,990 บาทนะคะสเปคก็ตามที่ขึ้นให้นี้ทั้งหมดเลยนี่นะคะทั้ง Windows 10 Home ทั้ง AMD ต่างๆเนี่ยดูจากตรงนี้เลยนะคะตัวนี้เนี่ยให้ storage มาเยอะมากคือ512 GB SSD นะคะแล้วก็ RAM เนี่ย16 GB คือแบบเปิดแบบเบราว์เซอร์นะคะ Microsoft Edge นะคะแบบแท็บซ้อนๆกันแบบเยอะๆเยอะๆเนี่ยแบบไม่มีสะเทือนนะคะบอกเลย SSD กันแล้ว16 นี่คือแบบว้าวมากบอกได้เลยว่าเจ๋งจริงๆคือแบบลื่นไหลมากมันดูเป็นมืออาชีพมากๆเลยทีเดียวนะคะส่วนใครที่อาจจะไม่ได้อยากได้ Touch Screen นะคะตัวนี้ก็จะมีรุ่นที่รองลงมานะคะราคา 39,990 บาทนะคะแล้วก็มีอีกรุ่นหนึ่งนะคะเป็น Ryzen 5 นะคะตัวนั้นจะอยู่ที่ 27,990 บาทก็สามารถเลือกตามที่เราต้องการได้เลยนะสรุปจากการใช้งานเท่าที่เราได้ลองใช้ดูนะคะตัวนี้เนี่ยตัวฐานต่างๆการออกแบบเนี่ยเราว่ามันดูดีมากเลยทีเดียวนะคะตัวจอที่ touch screen ได้เนี่ยมีประโยชน์ให้กับเราค่อนข้างมากนะคะในการเลื่อนเบราว์เซอร์ขยายรูปอะไรต่างๆให้ลูกค้าดูนะคะรวมถึงอะไรต่างๆที่บางทีเมาส์มันจิ้มไม่ทันอ่ะเราก็ใช้มือในการที่จะจิ้มเข้าไปก่อนเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะอีก2อย่างเลยคือประสิทธิภาพที่เป็นตัว main หลักสำคัญของคอมพิวเตอร์เลยนะคะก็คือในหน่วยประมวลผลเนี่ย CPU เนี่ยเราว่าเร็วจนน่าเหลือเชื่อเหมือนกันนะเราไม่คิดว่า on board ของ AMD Ryzen 7เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่แบบว้าวขนาดนี้นะคะดีกว่าที่คิดเยอะเหมือนกันแล้วก็ตัว SSD ที่ให้มาเนี่ยให้มาเยอะมาก512 GB RAM เนี่ย16คนที่ทำงานเนี่ยจะรู้แล้วว่าการเปิด Excel หลายๆอัน PowerPoint หลายๆอันแล้วก็เปิดเบราว์เซอร์หลายๆแท็บเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆเราคิดว่าการให้แรม16 มาแบบนี้เนี่ยเป็นอะไรที่เข้าท่ามากๆเลยถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานในรูปแบบของการทำงานจริงๆนะคะมันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ตัดต่อจ๋ามันไม่ใช่คอมพิวเตอร์ entertain เต็มรูปแบบนะคะมันคือคอมพิวเตอร์สำหรับคนที่ต้องการความ professional สวยงามในการออกแบบการจัดวางต่างๆในราคานี้นะคะส่วนจุดข้อสังเกตนิดนึงก็คือเราคิดว่าลำโพงเนี่ยเราอยากให้เสียงมันดีกว่านี้สักหน่อยอันนี้พูดตรงๆแล้วว่าเสียงมันธรรมดาไปนิดนึงแล้วก็ตัวกล้องนะคะตัวนี้เนี่ยเราว่าถ้ามันแบบไหนๆมันก็อันใหญ่พอสมควรเนี่ยถ้าสมมุติว่ามันสามารถที่จะทำให้คุณภาพกล้องมันดูสวยงามได้มากขึ้นกว่านี้สักนิดนึงเช่นกันเนี่ยก็น่าจะสร้างความประทับใจได้อีกเยอะเลยทีเดียวนะคะเพราะยุคนี้เนี่ยก็เป็นยุควิดีโอคอลเหมือนกันแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วโดยรวมเนี่ยเราชอบมากๆถ้าเกิดว่าถามถึง main หลักของการเป็นคอมพิวเตอร์มาเป็นคอมพิวเตอร์ที่ค่อนข้างดีเครื่องหนึ่งมากๆเลยค่ะนี่คือ ASUS Zen AiO 24 นะคะใครที่ชอบก็ลองหาซื้อได้ตามรุ่นต่างๆที่เราได้ขึ้นให้คุณผู้ชมได้ดูตอนนี้เลยนะคะทั้งหมด3รุ่น3แบบ3สไตล์ชอบแบบไหนซื้อแบบนั้นนะคะสำหรับวันนี้รายการของเราก็ต้องลำลาไปแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้กับเราด้วยหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสมินาไซค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย